ท่านผู้ชมดูป้ายทะเบียนรถดีกว่าครับเออก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีคำแปลกๆเนาะคำที่เป็นมงคลนะรวยอะไรลักษณะแบบนี้นะฮะแต่ว่าล่าสุดนี่ประกาศใช้เรียบร้อยแล้วอันนี้แปลกยิ่งกว่าเดิมฮะไข่เจียวเจอแป้งโป้งหล่อรวยมีดีมีทรัพย์นะฮะ
อืม ค่ะ อา อืม อืม
ก็ในอนาคตผมว่าอีกไม่นานแหละฮะเดี๋ยวต้องมีรถที่
ค่ะ เออ
ปกติต้องมีตัวอักษรนำหน้าใช่ไหมแต่เนี่ยเป็นคำไข่เจียวหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ เออ ค่ะ
เออนี่ประกาศเรียบร้อยในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะฮะเผยแพร่ประกาศนายทะเบียนทั่วราชอาณาจักรเรื่องการกำหนดการใช้ตัวอักษรประจำหมวดและหมายเลขทะเบียนรถสำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคนที่จดทะเบียนในกรุงเทพก็เท่ากับว่าต้องเป็นรถที่เป็นทะเบียนกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
โดยที่ประชาชนและสำนักงานกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนได้เสนอคำหรือว่าข้อความที่จะใช้เป็นตัวอักษรประจำหมวดเพิ่มเติมจากที่กำหนดไว้ท้ายประกาศข้างต้นนะครับประกอบกับคณะอนุกรรมการพิจารณาตัวอักษรประจำหมวดที่ใช้กับแผ่นป้ายทะเบียนรถที่มีลักษณะพิเศษสำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคนสามสิบเมษายนหกเจ็ดเนี่ยพิจารณาแล้วนะฮะมีมติคือเห็นชอบให้ใช้ตัวอักษรประจำหมวดเพิ่มเติมอีกเจ็ดสิบหมวดเลยครับกำหนดให้เพิ่มเติมตัวอักษรประจำหมวดตามบัญชีแนบท้ายประกาศนี้นะครับเป็นตัวอักษรประจำหมวดที่ใช้กับแผ่นป้ายทะเบียนท่านผู้ชมฮะเมื่อกี้เราดูบางคำไปแล้วเนาะยังมีอีกนะพวกแก้วมณีไข่เจียวชมพูชัดเจนดวงใจ
ค่ะ อืม อืม
เต้ยเต้ยนี่มายังไงฮะ
เต้ยแบบ
พี่เต้ยเหรอน้าเต้ยเหรออินฟลูเอนเซอร์รถเหรอ
เออ ๆ เออ หรือว่ายังไงหรือ
ฮะ
หรือเต้ยแบบที่เป็นภาษาถิ่น
ฮะ ยังไงอ่ะก็นั่นน่ะสิก็เดากันเพราะผมก็ไม่รู้ว่าเต้ยนี่มายังไงเพราะเพราะเขาจะมีอินฟลูเอนเซอร์เกี่ยวกับรีวิวรถคนหนึ่งอ่ะ
อืม ค่ะ อา เต้ย อย่างงี้อืมอือๆๆๆ
เออน้าเต้ยเขาในวงการเขาเรียกกันน้าเต้ยเกี่ยวไหมก็เลยเอาเอาคำว่าเต้ยมาอยู่ในป้ายทะเบียนเลย
อา เออเสียเลยอืม
เออมีทวีสุขมีนับเงิน
อืม
มีแป้งมีโป้งอ่ะแป้งกับโป้งนี่ไม่รู้ละ
ค่ะ อืม
มีรังสีด้วยนะ
ค่ะ
เออมีดีมีทรัพย์เนี่ยโอเคพอเข้าใจ
อาอันนี้เก็ต อืม
อืมสันติสุขโอ้โหอันนี้หล่อเลย
อา ค่ะ
เออสินอุดมสุดหล่อ
อืม ค่ะ
หล่อรวยอิทธิกรเอวาเอี่ยมอ๋อหรือว่าอาจจะเป็นชื่อคนหรือเปล่า
อา อาประมาณนั้น
ที่แบบว่า อาจจะไปสำรวจมาแล้วว่าหมวดเนี้ยอาจจะมีคนชื่อนายแบบเนี้ยเยอะ
ยอดฮิตเหรอ แล้วแบบ แบบต้อย ติ๋ม อะไรอย่างเงี้ย ชื่อยอดนิยม เป้ อย่างเงี้ย
โอ้โหรู้ไวเลย
น้ำ <chuckles> ไม่มี
ฮะรู้รู้รู้ไวเลยว่าว่าอยู่ในเจนไหนนะถ้าชื่อแบบเนี้ยนะอิทธิกรเอวาเออจริงๆต้องเอาชื่อแบบเอาใจวัยรุ่นในยุคปัจจุบันแบบสองพยางค์หน่อยเนาะ
ค่ะ <chuckles> เออ ค่ะ เนาะ
เมเปิลอะไรเงี้ยนะ
อา
เออมีอะไรอีก
ยุคใหม่นี่เหรอ อ่า ใบบุญ
เออเนี่ยเนาะ
เออ ค่ะ แล้วก็ที่ฮิต
เออ
ๆ ตอนนี้ก็มีอะไรนะ All New
เออ
อา ประมาณนั้นนะคะ
เออ All New นี่ได้เออน่าจะมีพวก
ได้อยู่นะ
All New คุกกี้อะไรเงี้ยที่เวลาคนอยู่ในโซเชียลเวลาเขาโพสต์เกี่ยวกับรถเนี่ยเขาเรียกถ้าอีซูซุเขาเรียก
ค่ะ อาๆ ค่ะ อา
All New เวลาขับรถไม่ดีอ่ะ
เออ ค่ะ
หรือ Fortuner ที่ขับปาดไปปาดมาเขาก็เรียกว่าอะไรคุกกี้เอ้ยเอ้ยผมว่าหมวดพวกเนี้ยน่าจะขายดี
อืมๆเอออะไรแบบนี้ ใช่ไหมน่าจะมีนะ น่าจะเพิ่มด้วย ทรงซ้อ เออ ห้าห้าห้า อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเดี๋ยว